สาระน่ารู้เกี่ยวกับกระต่ายที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมครับรองลงจากสุนัขและแมว เพราะนอกจากความน่ารัก ความเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเล็กที่สามารถพาไปไหนๆได้สะดวกกว่าสุนัขและแมวแล้ว กระต่ายยังไม่ส่งเสียงดังรบกวนนะครับ ทำให้สามารถเลี้ยงในห้องชุดหรือห้องเช่าได้ นอกจากสิ่งเหล่านี้ครับกระต่ายยังมีสาระน่ารู้อีกหลากหลายที่คนเลี้ยงส่วนใหญ่ยังไม่รู้นะครับ สาระน่ารู้เกี่ยวกับกระต่ายที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ 1. กระต่ายเป็นสัตว์ที่สืบพันธุ์เร็วมาก ใช้เวลาในการตั้งครรภ์ 30 วัน และสามารถติดลูกได้ทันทีหลังคลอด 2. กระต่ายตามธรรมชาติจะอายุขัยอยู่ที่ 2-3 ปี หรืออายุยืนได้ 5-10 ปี แต่กระต่ายเลี้ยงมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 7-12 ปี 3. กระต่ายสามารถมองเห็นสีได้เพียง2สีเท่านั้น คือสีเขียวและสีน้ำเงิน และจะยิ่งมองได้ชัดเจนขึ้นเมื่ออยู่ในที่มืด 4. กระต่ายเป็นสัตว์กินพืช และอาหารที่กระต่ายชื่นชอบมากที่สุดก็คือ ผัก แครอท เปลือกไม้ และสมุนไพร ส่วนกระต่ายเลี้ยง อาหารที่กระต่ายชื่นชอบมากได้แก่ หญ้าแห้งและอาหารเม็ด หญ้าแห้งไม่ว่าจะเป็นหญ้าอัลฟาฟาหรือหญ้าทิโมธีและผักและผลไม้บางส่วน 5. กระต่ายเป็นสัตว์ที่มีความหลากหลายทางสายพันธุ์ และที่สมาคมยอมรับมีมากถึง 45 สายพันธุ์ 6. กระต่ายโดยธรรมชาตินั้นเป็นสัตว์ที่อยู่สุดปลายของห่วงโซ่อาหาร เพราะเป็นสัตว์ผู้ถูกล่าสำหรับเป็นอาหารของสัตว์กินเนื้อชนิดต่างๆ เช่น หมาป่า หมาจิ้งจอก แมวป่า เสือชนิดต่างๆ หมาใน ชะมด พังพร รวมถึงงูขนาดใหญ่ด้วย เช่น งูหลาม และงูเหลือม 7. กระต่ายกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ เพราะถูกนำมาพัฒนาสายพันธุ์ โดยกระต่ายชนิดที่นำมาพัฒนาสายพันธุ์จนเป็นสัตว์เลี้ยงส่วนมากจะเป็นกระต่ายจากทวีปยุโรป 8. กระต่ายเมื่ออยู่รวมกันเป็นกลุ่มจะเรียกว่าฝูง เช่น ฝูงกระต่าย 9. กระต่ายจะเริ่มผสมพันธุ์ได้เมื่อมีอายุ 3 เดือนขึ้นไป แต่จะมีลูกได้สมบูรณ์และมีความเหมาะสมที่สุดคือช่วงอายุ 6 เดือนขึ้นไป คนที่เลี้ยงกระต่ายเพื่อเพาะลูกขาย ควรปล่อยให้กระต่ายท้องในช่วงอายุ 6 เดือนขึ้นไป จะเหมาะสมอย่างยิ่ง 10. องค์กรที่ทำการรองรับและจัดมาตรฐานสายพันธุ์กระต่ายในระดับสากล คือ สมาคมผู้พัฒนาสายพันธุ์กระต่ายแห่งสหรัฐอเมริกา 11. กระต่ายสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็ก เช่น เนเธอร์แลนด์ดวอร์ฟ ฮอลแลนด์ลอฟ 12 กระต่ายสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกคือ Continental Giant เมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักมากได้ถึง 20 กิโลกรัม 13 สถิติกระต่ายที่มีอายุยืนที่สุดในโลกคือ 16 ปี 14 วัน 14 ชาวจีนและชาวญี่ปุ่นเชื่อว่ากระต่ายเป็นเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ การมอบรูปหรือสัญลักษณ์ของกระต่ายจึงถือเป็นการมอบความปรารถนาดีและให้โชควาสนาแก่กัน 15 ในทางโหราศาสตร์ กระต่ายถือเป็นตัวแทนของนักษัตริย์ลำดับที่ 4 คือ ปีเถาะที่ใช้สัญลักษณ์เป็นกระต่าย